สื่อประโคมข่าว ชีค ยาสซิม บินฮาหมัด อัลธานีมหาเศรษฐีจากกาตาร์เตรียมเบนเป้าไปที่ขุนค้อนเวสต์แฮมแทนแล้ว หากทางตระกูลเกลเซอร์ไม่รับข้อเสนอเทคโอเวอร์สุดท้ายที่ยื่นให้ในการประมูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ชีค ยาสซิม บินฮาหมัด อัลธานีพร้อมที่จะเบนเป้าหมายไปเทคโอเวอร์เวสต์แฮมคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกแทน หากล้มเหลวในการประมูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด การเทคโอเวอร์ปีศาจแดงยังไม่ได้ข้อสรุป แม้จะผ่านเส้นตายในการยื่นข้อเสนอรอบที่ 3 เมื่อเดือนที่แล้ว ซึ่งตอนนี้มีเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์กับชีค ยาสซิม บินฮาหมัด อัลธานีที่ถูกมองเป็น2ตัวเต็งที่จะประสบความสำเร็จ อย่างไรก็ตามในการยื่นข้อเสนอหนที่ 3 นั้น ทางชีค ยาสซิม บินฮาหมัด อัลธานีแสดงความชัดเจนว่า ตัวเลข 5,000 ล้านปอนด์บวกกับการใช้หนี้ให้กับสโมสรนั้น จะเป็นข้อเสนอสุดท้ายแล้วถ้าทางตระกูลเกลเซอร์ไม่รับก็จะไม่มีการเสนอราคาให้อีก จากรายงานของเอลปาอิสสื่อของสเปนเปิดเผยว่าชีค ยาสซิมพร้อมที่จะหันไปเทคโอเวอร์เวสต์แฮมทีมดังจากกรุงลอนดอนแทน หากล้มเหลวในการซื้อปีศาจแดง หลังจากที่เดวิดโกลเสียชีวิตและทางเดวิดซัลลิแวนเจ้าของร่วมพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอด้วย แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ